นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทโธ ดิปดังเสโท มหาการุณิโกมุนิ กาลัญญูนังอติเสโท สาวกานังหิเตสโก วัตมานัมปิโลกัสสะ จาริตังอวิโรมยัง ภิกขุนังภิกขุนีนัมปิ อัฏฐายะจะหิตายะจะ วัสสุปกมนนันนามะ อนุญญาสิวินายโก ตักกาลังปาปุนันตาโค มะยันตังอภิปูจิตุง วัสสาวาสาทิธานายะ สัมปหัตถาสมากตา กดากัฏฐกิมารัพภะ ปัญญตาสามเหสินา สับบันตังยาปนัฏฐายะ กะทังวินยดีปิกัง กะทันจิกทยิสสามิ ตังสุนาถะสมาหิตาติ การบัดนี้เป็นวัดสูปนายิกาสมัย วันเข้าจำพรรษาอยู่การฝน ตามนิยมในวินัยพุทธานุญาตมาถึงแล้ว ภิกษุสามเณรสหธรรมิก พุทธบริษัทมาประชุมณที่นี้ เพื่อจะทำวัดสาธิฐาน ตั้งจิตคิดจะอยู่การฝน ตามพระพุทธานุญาตวิธีนั้น ก็แลการจำพรรษานี้เป็นอาจิณปฏิบัติ ภิกษุทั้งหลาย ได้ประพฤติตามการ ดัง ท่านที่ได้ดำรงพรหมจรรย์ สถิตในความเป็นภิกษุมานาน เคยได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเข้าใจ จำทรงไว้แล้ว ฝ่ายภิกษุสามเณรที่มาใหม่ ยังไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง ยังไม่ได้ศึกษาเข้าใจ และยังไม่ได้จำทรงไว้ เพราะเหตุนี้ เพื่อให้ท่านที่มาใหม่ ได้รู้ได้เข้าใจ และจำทรง และเพื่อให้ท่านที่ดำรงพรหมจรรย์มานาน อนุเคราะห์เพิ่มพูนเนื้อความที่ได้รู้แล้วนั้น จึงจักกล่าววินัยกถา แสดงนิทานบุคคล แห่งวัดสูปนายิกานุญาตนั้น ตามความในวัดสูปนายิกะคันธกะ กับทั้งอธิบายย่นย่อ พอให้ประโยชน์ชนะคุณสำเร็จแก่ผู้สดับฟัง แล้วจะได้ตั้งจิตคิดประพฤติตามพระพุทธานุญาตนั้นณการบัดนี้ เนื้อความในนิทานว่า สมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จอยู่เวรุวันกรันทกะนิวาปสถานณเมืองราชคฤห์ เป็นที่ภิกขาจารโคจรเขต ครั้งนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังหาได้ทรงบัญญัติการจำพรรษาแก่ภิกษุทั้งหลายโดยวินัยนิยมไม่ เพราะการจำพรรษาอยู่การฝน งดการเที่ยวไป ในที่นั้นๆเสีย อยู่แต่ตำบลเดียวตลอดสามเดือนนั้น เป็นกิจชอบของประชุมชนซึ่งเป็นหมวดหมู่ ทั้งคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิต คำนี้จริงอย่างนั้น แม้พ่อค้าม้าทั้งหลายเที่ยวขายม้าในเมืองนั้นๆขายยังไม่หมดสิ้น ถึงฤดูฝน ก็หยุดแรมอยู่ในบ้านในเมืองที่ตนไปค้าขายนั้น เหมือนพ่อค้าทั้งหลายที่แรมฝนอยู่เมืองเวรัญชา ซึ่งได้ถวายข้าวมูรกะ แด่พระสงฆ์ อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ครั้งเมื่อไปจำพรรษาเมืองเวรัญชาเป็นตัวอย่าง อันหนึ่งพวกดีรถีพาหิระบรรพชิต ครอบครองหมู่คณะสั่งสอนในกิจตามสมัยลัทธิแห่งตนแห่งตน เมื่อถึงฤดูฝน ก็หยุดอยู่สถานเดียว หาเที่ยวจาริกไม่ นี้เป็นความประพฤติของโลก แม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงประพฤติตามหาขัดกับจารีตนั้นไม่ เมื่อถึงวัสสานสมัยก็เสด็จพักอยู่การฝน มีนิยมแสดงไว้ณเบื้องต้นแห่งบรรพชาขันธ์ว่า อัทโคภควาวัดสร้างวุฒโธ เป็นต้น ฝ่ายภิกษุพุทธสาวกทั้งหลาย เมื่อมีน้อยและดำรงอยู่ในโลกุตตรคุณ ก็ประพฤติตามสมเด็จพระบรมศาสดา หยุดจำพรรษาและซ่อนเร้น ประกอบทิฏฐธรรมสุขวิหารณที่ควรแก่วิเวก มีป่าและภายใต้ร่มไม้เป็นต้น หาเที่ยวสัญจรทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝน ให้เกิดอาสวัฏฐานิยธรรมไม่ เมื่ออาสวัฏฐานิยธรรมทั้งหลายยังไม่ปรากฏเกิดมีในภิกษุสงฆ์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยังหาทรงบัญญัติการจำพรรษา โดยเป็นวัตถุแห่งอาบัติตามวินัยนิยมไม่ เพราะอาศัยพระพุทธบัญญัติเนื่องด้วยเรื่องจำพรรษายังไม่มี ฉะนั้น ภิกษุฉัพพคี จึงเที่ยวจาริกไป ทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝน ไม่มีสมัยที่จะหยุดอยู่แรมฤดูเลย เมื่อคราวฝนตกแผ่นดินชุ่มด้วยน้ำฝน เที่ยวเหยียบข้าวกล้าอ่อนๆแลติณชาติระบัดเขียว แลสัตว์เล็กๆให้ถึงความพินาศ ด้วยกำลังเหยียบย่ำ มนุษย์ทั้งหลายติเตียนว่าไฉนหนอ พระเป็นผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย มาไม่หยุดฤดูฝน เที่ยวจาริกตลอดทั้งสามฤดูกาล แม้แต่เราดิรัถีปริพาชก มีธรรมอันกล่าวไม่ชอบ ยังมาหยุดฤดูฝนหาเที่ยวสัญจรทุกเมื่อไม่ แม้นกทั้งหลายยังมารู้จักทำรังณยอดไม้หลบหนีฝน ก็แต่สมณะสากยบุตรเหล่านี้ มีธรรมอันกล่าวชอบด้วยดี มาเที่ยวจาริกอยู่ทั้งสามฤดูกาล เหยียบติณชาติเขียวๆเบียดเบียนของเป็น มีอินทรีย์เดียว ทำสัตว์เล็กๆเป็นอันมาก ให้ถึงความพินาศ ภิกษุทั้งหลายได้ยินมนุษย์ติเตียนดังนั้นแล้ว ก็กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงอาศัยเหตุนั้นเป็นเดิม ให้ประชุมสงฆ์ ทรงแสดงธรรมมีกถาแล้ว ทรงอนุญาตว่า อนุชานามิภิกขเว วัสสังอุปกันตุง เราตถาคต อนุญาตเพื่อเข้าถึงการฝน คือให้ภิกษุทั้งหลายจำพรรษาหยุดอยู่การฝน เมื่อทรงอนุญาตแล้วฉะนั้น ยังไม่นิยมการด้วยฤดูกาล ภิกษุทั้งหลายเกิดความปริวิตกสงสัยว่า จะพึงเข้าฤดูอยู่การฝนหยุดจำพรรษานั้นเมื่อไรหนอ ด้วยว่าฝนก็ตกในกาลนั้นๆทั้งฤดูฝน และการใกล้ฤดูฝน จะมีการพิเศษอะไรเป็นเครื่องกำหนดเล่า ดังนี้แล้ว ทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนิยมฤดูทรงอนุญาตว่า อนุจานามิภิกขเว วัสสาเน วัสสังอุปกันตุง เราตถาคต อนุญาตเพื่อภิกษุเข้าถึงการฝน จำพรรษาหยุดอยู่แห่งเดียวในวัสสานะ คือการเป็นที่ฝนตกที่นิยมว่าฤดูฝน ก็แลข้อที่พระองค์ทรงอนุญาตเนื่องด้วยการเหมือนอย่างอุโบสถมีประเภทต่างๆตามกาล คืออุโบสถที่สิบสี่ที่สิบห้า และสามัคคีเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายเกิดความปริวิตกใคร่ทราบว่า ดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้การฝนอยู่จำพรรษานี้ มีจำเพาะคราวเดียวหรือมีต่างอย่างเหมือนการแห่งอุโบสถฉะนั้นหรือ จึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า นเวมาภิกขเว วัสสุนปายิกา ปุริมิกาจะปัจฉิมิกาจะเป็นต้น มีความว่า ดิถีเป็นที่น้อมเข้าไปใกล้การฝนเหล่านี้สองวันคือ ปุริมิกาวัสสูปนายิกาทีแรกหนึ่ง ปัจฉิมิกาวัสสูปนายิกาทีหลังหนึ่ง เมื่อปุณณมีเลิกอาสันหะไปแล้ววันหนึ่ง พึงเข้าวัสสูปนายิกาต้น เมื่อปุณณมีอาสันหะไปแล้วเดือนหนึ่ง พึงเข้าวัสสูปนายิกาหลัง วัสสูปนายิกาดิถีเป็นที่เข้าพรรษามีสอง คือ วัสสูปนายิกาต้นหนึ่ง วัสสูปนายิกาหลังหนึ่งด้วยประการฉนี้ ครั้งนั้น ภิกษุฉัพพคีทั้งหลาย เข้าไปใกล้การฝนแล้ว เที่ยวจาริกไปกลางภัสการ มนุษย์ทั้งหลายก็ยกโทษติเตียนเหมือนครั้งก่อน ภิกษุทั้งหลายนำความนั้นขึ้นกราบทูลแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติห้ามว่า ภิกษุใดเข้าพรรษาแล้ว อยู่ยังไม่ครบสามเดือนเบื้องต้น หรือสามเดือนเบื้องหลังก่อน อย่าพึงหลีกไปเที่ยวจาริก ถ้าภิกษุใดหลีกไปเที่ยวจาริกไซ ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ เพราะพระพุทธบัญญัติแต่งตั้งไว้ฉะนี้ การอธิษฐานจำพรรษา จึงต้องให้ครบสามเดือน ภิกษุทั้งหลายต้องทำตามพระพุทธบัญญัติ เมื่อถึงวันเข้าพรรษา ภิกษุไม่อยากเข้าพรรษา แกล้งร่วงอาวาสไปเสีย หรือได้อธิษฐานการจำพรรษาแล้ว จะไม่อยู่ให้ครบสามเดือนนั้นไม่ได้ ต้องอาบัติทุกกฎ ยกไว้แต่อันตรายใหญ่ ซึ่งโปรดไม่ให้เป็นอาบัติเท่านั้น ถ้าอันตรายไม่มีอยู่เป็นปกติแล้ว จะไม่จำพรรษาหยุดอยู่การฝนให้ครบสามเดือนนั้นไม่ได้ ต้องอาบัติทุกกฎ อันหนึ่งภิกษุจำพรรษา ต้องมีเสนาสนะจึงควร ภิกษุจะจำพรรษากลางแจ้งหรือในโพรงไม้หรือในตุ่ม ที่มิใช่เสนาสนะไม่ควร ต้องมีเสนาสนะที่มุงที่บัง มีหลังคามีฝามีประตูจึงควร เมื่อภิกษุจำจำพรรษาอยู่ มีกรณียกิจควรทำเกิดขึ้น ก็ทรงอนุญาตให้ทำสัตตาหะ สันนิวัตกลับมาในเจ็ดวัน พรรษาไม่ขาด กิจที่ควรทำนั้นแสดงไว้ในบาลีดังนี้ กะ สหธรรมิกหรือมารดาบิดาเจ็บไข้ รู้เข้าไปเพื่อรักษาพยาบาลก็ได้ ขะ สหธรรมิกกระสันจะสึกรู้เข้าไปเพื่อระงับก็ได้ กะ มีกิจสงฆ์เกิดขึ้นเป็นต้นว่า วิหารชำรุดลงในเวลานั้น ไปเพื่อหาทัพพสัมภาระ มาปฏิสังขรณ์ได้อยู่ หะ ทายกต้องการจะบำเพ็ญกุศลทรงมานิมนต์ ไปเพื่อบำรุงศรัทธาของเขาได้อยู่ แม้ธุระนอกจากนี้ที่เป็นกิจจลักษณะ อนุโลมตามนี้เกิดขึ้นก็ไปได้เหมือนกัน อันหนึ่งโบราณคติสืบมา ท่านบอกให้รู้เขตอาวาสเป็นที่รักษาอรุณ เมื่อภิกษุมีกิจไปนอกอารามพึงรู้เขตอารามก่อน ในวัดบวรนิเวศวิหารนี้ มีกำหนดเขตนั้น คือ ทิศตะวันออก มีเขตตามแนวตึกแถวถนนดินสอ ไปจนถึงคูด้านทิศใต้ ซึ่งบัดนี้ได้ถม ใช้เป็นทางเดินเข้าโรงเรียนวัดบวรนิเวศและตรอกบวรรังสี ไปจนจรดกับกำแพงด้านหลังโรงเรียน แล้วเลี้ยวซ้ายไปตามแนวกำแพงนั้น ไปจนจรดกับตรอกบวรรังสี ด้านทิศใต้ มีเขตเริ่มจากมุมกำแพงนั้น เลื่อยไปตามแนวกำแพง ผ่านหลังอาคารฉลองพระชนษาหนึ่งร้อยปี ตึกปิยสมบัติกุล ตึกละออ ตึกบุญยรัตเวช และหลังคณะกุฏิ ไปจนสุดกำแพง แล้วหักมุมเลี้ยวขวาไปตามแนวกำแพงนั้น ด้านหลังของอาคารที่จอดรถ วัดบวรนิเวศวิหาร จนจรดกับคูหลังคณะกุฏิ ซึ่งบัดนี้ได้ถมดินวางท่อและทำกำแพงไว้ แล้วเลี้ยวซ้ายไปตามแนวท่อและกำแพงนั้น จนถึงคลองระหว่างถนนสิบสามห้าง กับถนนบวรนิเวศ คลองระหว่างถนนทั้งสองนั้น บัดนี้ได้ถมแล้ว และวางท่อไว้เช่นเดียวกัน ที่ตรงนั้นบัดนี้กรุงเทพมหานคร ได้จัดทำเป็นสวนหย่อม ทิศตะวันตกมีเขตจากมุมสวนหย่อม นั้นแล้วเลี้ยวขวาไปตามแนวสวนหย่อมนั้น จนถึงแนวริมถนนพระสุเมรุตรงกับกำแพงด้านหน้าวัด ทิศเหนือ มีเขตนับจากมุมที่สุดสวนหย่อม จรดกับถนนพระสุเมรุนั้น มาบรรจบกับกำแพงด้านหน้าวัด ตามแนวกำแพงด้านหน้าวัดนั้นไป จนบรรจบกับตึกแถวถนนดินสอด้านทิศตะวันออก ที่เท่านี้เป็นเขตวัดบวรนิเวศวิหารนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อว่าคำอธิษฐานพรรษาในพระอุโบสถนี้ พึงตั้งจิตคิดว่า จะอยู่ในเขตอาวาสตามกำหนดนี้ตลอดสามเดือน ไม่ไปค้างแรมคืนให้รุ่งขึ้นณที่อื่น พึงเปล่งวาจาพร้อมกันว่า อิมัสมิงอาวาเซ อิมังเตมาสั่ง วัดสั่งอุเปมะ ดังนี้สามหน มีความว่า ข้าพเจ้าเข้าถึงการฝนคือจำพรรษา ในอาวาสนี้ตลอดสามเดือนนี้ อันหนึ่งการจำพรรษาเนื่องด้วยการถือเสนาสนะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้สงฆ์สมมติภิกษุให้เป็นผู้จัดแจง ให้ถือเอาเสนาสนะ และการให้ถือเอาเสนาสนะนั้นเป็นสองคือ อุตุการหนึ่งวัสการหนึ่ง การให้ถือเอาเสนาสนะในอุตุการนั้นไม่ยั่งยืน ผัดเปลี่ยนไปตามภิกษุมากแลน้อย และเมื่อมีอาคันตุกะมา แต่การให้ถือเอาเสนาสนะเพื่อจำพรรษานั้น ยั่งยืนอยู่ไปได้ตลอดสามเดือนหรือสี่เดือนแห่งฤดูฝน ก็วันนี้เป็นวันที่จะให้ภิกษุถือเอาเสนาสนะเพื่ออยู่จำพรรษา ในอารามในพระอารามนี้ ท่านผู้ที่สงฆ์สมมติไว้ ให้เป็นผู้แสดงให้ภิกษุถือเอาเสนาสนะนั้น คือพระเดชพระคุณพระเทพวชิรมุนี เพราะฉะนั้นวันนี้จึงต้องให้ถือเอาเสนาสนะ ให้ภิกษุผู้รับได้อยู่ไปจนตลอดสามเดือน ควรไปชี้เสนาสนะให้ภิกษุได้รับ แต่เหตุขัดข้องที่จะต้องไปชี้เช่นนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นจึงให้น้ำเป็นสำคัญ เมื่อภิกษุได้รับน้ำจากพระเดชพระคุณพระเทพวชิระมุนีแล้ว พึงเข้าใจว่า ท่านให้ถือเอาเสนาสนะ ที่ตนได้เข้าอาศัยอยู่มานั้น และอยู่ไปเป็นนิจตลอดสามเดือน เมื่อได้รับน้ำถือเอาเสนาสนะ ดังนั้นแล้ว กลับไปถึงเสนาสนะที่อยู่ของตนของตน พึงปัดกวาดตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ เมื่อได้ทำการอธิษฐานพรรษา กำหนดเขตและที่อยู่ชนีแล้ว ก็เป็นวัดสูปกตาเข้าถึงการฝนจำพรรษาตามพระบัญญัติของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สำเร็จเป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เราทั้งหลายสิ้นกาลนานแล